วันนี้สารพัดเรื่องน่ารู้จะนำเสนอ ลายผ้าปักด้วยมือ ของชาวเขาเผ่าม้งค่ะ สีสันสดใสงดงามค่ะ เราสามารถเอาไปตัดเย็บเป็นชุดก็ได้ หรือตัดเสื้อก็ได้ หรือตัดกระโปรงก็ได้ หรือตัดเป็นกางเกงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ไอเดียใครไอเดียมันค่ะ ก็ หลายลวดลายหลายแบบ สีสันก็หลายแบบนะคะ สมัยนี้ ชาวม้งเขา ก็เอาไปประยุกต์เป็นชุด แบบต่างๆ สวยสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสดิฉันจะ ทำนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ดูกันนะคะ ตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ถ้าสารพัดเรื่องน่ารู้เจอลวดลายผ้าปากชาวเขาเผ่าม้ง แบบสวยๆ เราจะ เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูกันนะคะ และได้เลือกกันนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ